สวัสดีครับ ขอต้อนรับเข้าสู่ช่อง War of the Eternal วันนี้ครับผมก็มีข่าวสารวงการทหารต่างประเทศมานำเสนอเช่นเคยนะครับ โดยข่าววันนี้ครับเป็นข่าวมาจากทางสหรัฐอเมริกา โดยมีข่าวมาว่ากองทัพเรือของสหรัฐครับ ได้มีการนำเอา UAV หรือว่าอากาศยานไร้คนขับทำหน้าที่เป็นยานบรรทุกเชื้อเพลิง เพื่อนำเชื้อเพลิงเหล่านี้ครับไปเติมให้กับเครื่องบินรบขณะบินอยู่ในอากาศ ซึ่งมานับเป็นครั้งแรกในประวัติศาสตร์ของสหรัฐ โดยเมื่อวันที่ 4 มิถุนายนที่ผ่านมาครับได้มีการทดสอบอากาศยานไร้คนขับแบบ MQ-25 T1 ของบริษัท Boeing โดยในช่วงที่มีการทดสอบเจ้า MQ-25 Stingray นะครับได้มีการทดสอบการปฏิบัติภารกิจการเติมเชื้อเพลิงทางอากาศ โดยมีการถ่ายโอนเชื้อเพลิงจาก UAV MQ-25 ไปยังเครื่องบินไอพ่นแบบ F-18 Super Hornet ของกองทัพเรือสหรัฐได้อย่างสำเร็จ โดยเจ้ายานยนต์ไร้คนขับแบบ MQ-25 Stingray นะครับ ได้รับการออกแบบมาเพื่อใช้ในการเติมเชื้อเพลิงทางอากาศให้กับเครื่องบินทิ้งระเบิดแบบ FA-18 Super Hornet ที่มีการประจำการในเรือบรรทุกเครื่องบินของสหรัฐ โดยเจ้า MQ-25 T1 Stingray นะครับจะทำการทดสอบการบิน โดยจะมีการส่งเจ้า MQ-25 ไปยังนอร์ฟอล์กและก็เวอร์จิเนีย เพื่อทำการทดสอบบนด่านฟ้าเรือของเรือบรรทุกเครื่องบินของกองทัพเรือสหรัฐในช่วงปลายปีนี้ โดยเมื่อก่อนนะครับกองทัพเรือสหรัฐเนี่ยเคยมีการกล่าวว่าจะมีการติดตั้งเจ้าโดรน MQ-25 Stingray ไว้บนเรือบรรทุกเครื่องบินชั้นนิมิต โดยทางสหรัฐเนี่ยคาดว่าในอนาคตนะครับจะมีหน่วยที่ก่อตั้งขึ้น โดยเป็นหน่วยที่บรรทุกอากาศยานไร้คนขับไปพร้อมกับเชื้อเพลิงสำหรับ support การปฏิบัติการโจมตีทางอากาศที่ต่อเนื่องและก็ยาวนาน โดยกองทัพเรือของสหรัฐครับได้มีการคาดว่าจะมีการจัดซื้ออย่างน้อยนะครับ 72 ลำ ก็คือเจ้าโดรน MQ-25 T1 Stingray โดยคาดว่ามีมูลค่าประมาณ 13,000 ล้านดอลลาร์ หรือ 13,000 ล้านดอลลาร์ และคาดว่าอาจจะมีการนำมาใช้จริง ๆ แล้วก็ประจำการในเรือจริงๆเนี่ยน่าจะเป็นในช่วงปีพุทธศักราช 2567 นะครับ น่าจะอีกสักระยะหนึ่ง แต่นี่ครับก็ถือว่าเป็นอีกหนึ่งความก้าวหน้าของสหรัฐ ส่วนใหญ่ครับเราก็จะเห็นเครื่องบินที่มีขนาดใหญ่ครับที่เป็นเครื่องบินเติมเชื้อเพลิง ซึ่งมันน่าจะใช้งบประมาณที่สูงกว่าโดรน และโดรนน่าจะมีความปลอดภัยมากกว่า หากท่านผู้ชมมีความเห็นเพิ่มเติมก็สามารถคอมเมนต์ด้านล่างใต้คลิปได้เลยสำหรับวันนี้ สวัสดีครับ